ครับ สวัสดีครับ ช่อง LSMSPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สี่ มกราคมนะ สองห้าหกสี่ ช่วงนี้โควิดก็ระบาดนะครับนะ ยังไงก็ดูแลตัวเองสุขภาพด้วยนะครับ อ่ะคู่แรกนะฮะ บาเลนเซียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกาดิชนะครับ เวลาการแข่งขันตีสามนะครับ สนามเอสตาดิโอนเมสตายานะครับ เรทไทยนะครับ บาเลนเซียต่อปอปอนะครับ ผลงานพบกันทั้งสองทีมนะกาดิชแพ้บาเลนเซีย ศูนย์หนึ่ง บาเลนเซียชนะกาดิช ห้าสาม นะฮะ กาดิชเสมอบาเลนเซีย ศูนย์ศูนย์ และเป็นบาเลนเซียถล่มกาดิช สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นบาเลนเซียชนะสามเสมอหนึ่งนะ สภาพทีมวันนี้บาเลนเซียเจ้าบ้านนะครับ หล่นมาอยู่ในพื้นที่โซนตกชั้นนะครับ อันดับ สิบแปด บนตารางคะแนน ลาลิก้านะครับ เห็นแล้วใช้ เห็นแล้วก็ใจหายนะฮะ เทรนเนอร์ชาวสเปนนะครับ คาบี้กาเซียหมดสิทธิ์ใช้งานกาเบรียลบาริสต้านะครับ กับยาสปอร์ซิเลสนะครับวันนี้จัดทัพมาในระบบ สี่สี่สอง ครับ เตรียมส่งมักซี่โกเมสครับ กุลอนลาซิส แล้วก็ยูนุสมูซ่านะครับ ลงสนามได้ในวันนี้นะฮะ ว่าการดิทีมเยือนนะครับ เฮดโค้ชชาวสเปนนะครับ อาบาโร เกเบโร ดิอาสครับ ไม่มี ออกุสโต เฟร์นันเดส กับหลุยส์มีกีซาด้านะครับ จะอักปัญหานะฮะ อาการบาดเจ็บ และซามี่ซันเชสนะครับ คาดว่าการดิจัดทัพในระบบ สี่สี่สอง นะครับ ยังนะครับ โดยอาบาโร เนเกโตนะครับ อเล็ก เฟร์นันเดส แล้วก็มาโกส มาโล โลเปสนะครับคาดว่าลงสนามได้ในวันนี้นะฮะ คาดว่าเกมวันนี้บาเลนเซียผลงานช่วงหลัง drop ลงไปนะครับ หลังเสมอ สาม เกมซ้อนนะครับ ก่อนแพ้ สอง นัดล่าสุดครับ ทำให้สามารถเก็บได้เพียง สี่ คะแนนเท่านั้นนะครับ จากการลงสนาม เจ็ด นัดหลังที่ผ่านมา โดยไม่สามารถคว้า ชัยชนะเจอได้เลยตลอดลงสนาม เจ็ด นัดหลังที่ผ่านมานะครับ ฟอร์มใจหายจริงครับ บาเลนเซียครับ เมื่อก่อนไม่ฟอร์มอย่างนี้นะฮะ และกำชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ตลอดการลง สิบสอง นัดที่ผ่านมานะครับ ว่ากาดิสผลงานช่วงหลังมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ หลังแพ้ สาม เกมติดต่อกันก่อนเก็บผลเสมอหยุดความประชัยล้วนนะครับในเกมล่าสุดครับ แม้มีเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ จากการลงสนาม สี่ นัดหลังที่ผ่านมานะครับ และสามารถคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ตลอด แปด นัดหลังที่ผ่านมาอีกทั้งเกมเยือนยังต้องลุ้นหน่อยนะครับ วันนี้กาดิสก็อาจจะเหนื่อยนะฮะต้องเจอบาเลนเซีย บาเลนเซียแม่งฟอร์มเป็นอย่างนี้ได้ไงวะ <laughs> เฮียบาเลนเซียปอปอ แม่เมื่อก่อนแม่งตอบปอปอนี่ใส่ขายบ้านใส่เลยเนี่ย ราคากลางราคาจริงๆครึ่งลูกนะ ครึ่งลูกบวกสิบวันนี้ไหลเป็นครึ่งลูกลบสิบ บาเลนเซียอันดับสิบแปด คาดิสอันดับสิบสองนะครับ เอาบาเลนเซียดีกว่า มันต้องกลับมาเว้ยมันจะตกชั้นได้ไงวะ เสียดายทีมนะ คู่นี้ต่อบาเลนเซียเลยนะครับ ครึ่งลูกลบสิบนะฮะ ปอปอก็น่าจะมีบวกสิบนะ เป็นเล่นปอปอบวกสิบก็ได้คู่นี้นะ บาเลนเซีย คู่ที่สองเราจะไปที่โปรตุเกสนะครับเป็นกิลเวนเซนเต้นะครับเจอเบเลเน็ตนะฮะเวลาการแข่งขันตีสองนะครับสนามเอสตาดิโอนซีดาสเบบาเซลอสนะครับกิลเวนเซนเต้ต่อครึ่งลูกนะครับผลงานพบกันทั้งสองทีมเป็นเบเลเน็ต ชนะกิลเวนเซนเต้ หนึ่งศูนย์ กิลเวนเซนเต้ชนะเบเลเน็ต สองศูนย์ กิลเวนเซนเต้แพ้เบเลเน็ต ศูนย์ต่อสองนะครับเบเลเน็ต ชนะกิลเวนเซนเต้ สองศูนย์นะครับแล้วก็เป็นกิลเวนเซนเต้แพ้เบเลเน็ต ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ สภาพกิลเวนเซนเต้นะครับของริคาร์โดโซอาเอสนะครับไม่มีมูเลนเนธานะครับแล้วก็ เฟลิซิโอคาวันโยนะครับสภาพร่างกายไม่พิสมบูรณ์นะครับขนาดโรดิโกเดอซูซาแล้วก็ปาโบโรดิเกานะครับมีโอกาสสอบแทรกในการสนามในวันนี้นะครับฟากเบเลเนตนะครับอาร์มันโดกอนซัวเรสนะครับไม่มีติอาโกเอสกาโยนะครับแล้วก็นิตอนวาเลล่านะครับที่มี ปัญหาเรื่องสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับขณะที่โทมัสบิเยโรนะครับติดโทษแบนนะครับส่วนกอนซาโลซินวาแล้วก็บูโน่ลามิเรสพร้อมลงสนามช่วยทีมในวันนี้นะครับคาดว่าเกมวันนี้นะครับกิลเวเซนเต้นะครับสามารถเรียกความมั่นใจได้ทันเวลาพอดีนะครับโดยการเก็บชัยมาในเกมล่าสุดนะครับส่วนฟอร์มโดยรวมนะครับก็กลับมาลงตัวเล่นได้ดีขึ้นนะครับเกมรับเกมรุกหวังผลได้นะครับมาเจอกับฟากทีมเยือนช่วงหลังหาความแน่นอนไม่ค่อยมีนะครับค่อนข้างแกว่งนะครับชนะมาแค่เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอดการสนามหกนัดหลังที่ผ่านมาและแพ้ถึงสองเกมติดนะฮะเชื่อว่ากิลเวเซนเต้วันนี้นะครับพิชิตชัยในบ้านนะฮะขอดูราคาน้ำไหลก่อน จะเก็บสามแต้มได้ไหมครึ่งลูกวัดใจเหรอกิลเวเซนเต้นะราคาเมื่อวานปปเองวันนี้ปปบวกสิบเองจัดปปไปนะครับนะจัดกิลเวเซนเต้ราคาปปนะครับเจอเบเลเน็ตนะครับวันนี้ที่เด็ดสองตัวนะครับคู่แรกอยู่บาเลนเซียต่อครึ่งลูกหรือปปบวกสิบนะส่วนคู่ที่สองก็อยู่กิลเวเซนเต้ปปนะครับจัดไปเลยสองคู่นะครับแนะนำเว็บดีๆนะครับ แอท LSMBet เจ็ดแปดเก้า นะครับบริการดียี่สิบสี่ชั่วโมงฝากถอนภายในหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ เรามีฟุตบอลหลายรายการให้ท่านเล่นกันนะครับแล้วก็มีหลากหลายราคาให้ท่านกดกันนะครับดูบอลให้สนุกนะครับวันนี้นะฮะสวัสดีครับ